บ่อปลาคาร์ฟบ้านๆทำเองกับปลาคาร์ฟบ้านๆซื้อมาราคาถูกๆจะสามารถทำไซส์ปลาได้ขนาดไหน อุปกรณ์ของเราครับกะละมัง ศูนย์เซนติเมตรนะครับ ยี่สิบห้าเซน สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ และ สี่สิบห้าเซนกับซีรีส์พิเศษ บ่อบ้านๆ ปลาบ้านๆ ไปดูกันเลย นี่คือน้อง Kohaku นะครับที่ผมกับพี่เจมส์ตั้งชื่อว่าน้องแอปเปิลตัวนี้พี่เจมส์ซื้อมานะครับเก็บค่าขนมซื้อเองในราคาสามร้อยบาทนะผู้ชมซื้อมานานแล้วแหละนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าปัจจุบันน้องเป็นยังไงนะจะบอกว่าน้องตอนนี้พุงห้อยเลยครับพุงห้อยเลยพุงย้อยเลยนะครับท้องใหญ่มากๆนะผู้ชมนะไม่รู้ว่าเป็นเพราะมีไข่ในท้องหรือว่าลงพุงหรือทั้งสองอย่างอันนี้ไม่รู้จริงแต่ว่าก็คือพี่เจมส์บอกว่าน้องน่ารักแล้วแบบนี้น่ารักดีแล้วโอเคถ้าเกิดพี่เจมส์โอเคผมก็โอเคถ้าเกิดผู้ชมสงสัยว่าถ้าการที่ปลาลงพุงเนี่ยเกิดจากอะไรได้บ้างก็หลักๆเลยอาหารนะผู้ชมนะหลักๆอาหารสองพันธุกรรมของน้องนะครับพ่อแม่น้องแล้วก็พฤติกรรมการให้อาหารของคนนะแต่ผมว่าบอกผมไม่ได้ให้อาหารขี้เหร่เลยนะนะครับอาหารค่อนข้างใช้ได้เลยแหละผมว่าน่าจะเป็นที่พันธุกรรมของน้องมากกว่านะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าตอนนี้น้องเป็นยังไงนะครับ โอเคผู้ชม ผู้ชมจำน้องได้ไหมครับ น้องแอปเปิล
เปิ้ล
<laughs> น้องแอปเปิล ถ้าผู้ชมจับโอ้โห
โอ้ เปียกแล้ว
ผมขอเปลี่ยนชื่อซีรีส์นะ
เปียกหมดยอดเดอะซีรีส์
เปียกมันยอด The Series ผู้ชมดู เนี่ยกดไลค์ผมนะผู้ชมต้องกดไลค์ผมแล้วนะอย่างนี้นะ เปียกมอดยอด The Series นะจากปลาบ้านๆบ่อบ้านๆนะครับเปลี่ยนเป็นโอ้ยหนู ถ้าผู้ชมจำน้องได้นะครับน้องแอปเปิลผู้ชมก็ต้องจำได้ว่าผมได้น้องมาในราคา
สามร้อยบาท
สามร้อยบาทนะผู้ชมตัวนี้สามร้อยบาทนะครับมาอยู่กับพี่เจมส์ได้ตอนนี้ปีครึ่งแล้วนะครับตัวนี้ผมจะรีบถ่ายรีบเสร็จนะผู้ชมดูท้องน้อง โอ้โหผู้ชมดู
อุ้ย
ท้องน้องนะครับดูชมดูท้องน้องนะผมต้องทนุถนอมน้องให้มากที่สุดนะครับเดี๋ยวรีบถ่ายรีบจบเลยนะตัวนี้เป็นปลาลูกนอกนะครับลูกนอกก็คือพ่อเป็นปลานอกแม่เป็นปลานอกแต่ผสมและเกิดเพาะพันธุ์ในไทยนะครับ อ่าเข้าใจตรงนั้นนะไม่ใช่ปลานอกนะเป็นปลาลูกนอกนะหรือถ้าจะมีใครเรียกว่าปลาไทยอ้าวก็ไม่ได้ก็ก็ไม่ได้แปลกอะไรนะครับ แล้วแต่จะเรียกแล้วกันเอาเป็นว่าถูกใจคนซื้อถูกใจคนเลี้ยงถูกใจผู้ชมแค่นั้น happy นะครับ ไม่ต้องบอกนะว่าเป็นปลาตัวผู้หรือตัวเมียนะดูหุ่นผู้ชม ยังไงก็ตัวเมียแน่ๆอยู่แล้วนะครับ น้องจะหัวไม่ได้โตตั้งแต่แรกตั้งแต่เอามานะครับน้องจะหัวไม่ได้โตปากไม่ได้โตฉะนั้นโอกาสที่ body น้องจะใหญ่ คิดไว้แต่แรกแล้วว่าจะยากนะครับแต่ว่าไม่คิดว่าน้องจะท้องใหญ่ขนาดนี้ ผู้ชมดูน้อง โอ้ย my god ผู้ชมดูท้อง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอวดูท้องดูท้องผู้ชม นี่มันปลาคาร์ฟหรือปลาใน
ก็ปลาในไม่ใช่เหรอ
อ่ะเรามาวัดเลยนะครับ ศูนย์นะครับ อันนี้จะหลุดอีกแล้วจะหลุดตามกันไปอีกแล้ว <laughs> ศูนย์คือจริงๆแล้วมันจะมียี่สิบห้าด้วยนะตรงนี้ผู้ชมแต่ว่ายี่สิบห้ามันหลุดไปแล้วนะครับ ศูนย์สามสิบสามสิบห้าสี่สิบสี่สิบห้าผมว่าไม่ถึงสี่สิบห้าตัวเนี้ย น้องตัวสั้นๆนะครับ อ่ะดูปลายที่ลูก ถึงว่ะ
ถึงเลยไปนิดเดียว
ถึงว่ะนะ สี่สิบห้านะผู้ชมเห็นสั้นๆอ้วนๆอย่างนี้ได้สี่สิบห้าเซนนะผู้ชมนะ อ่ะถ่ายมุมใกล้ให้ผู้ชมดูกันหน่อยเดี๋ยวจะเก็บน้องแล้วเดี๋ยวน้องช้ำปลาบ้านๆก็ ถูกใจได้เหมือนกัน บ่อถูกๆก็เลี้ยงปลาได้โตเหมือนกันนะครับ อยากให้ดูเพศด้วยอ่ะกลัวผู้ชมไม่เชื่ออ่ะ ชัดๆจบนะ <laughs> วิธีการดูเพศง่ายๆนะผู้ชมนะถ้าเกิดไม่อยากดูเครื่องเพศก็ดูดูหุ่นก็ได้นะครับปลาตัวเมียจะท้องป่องๆกว่านะครับหรือถ้าเกิดน้องยังไม่ท้องป่องก็ลูบคีบดูก็ได้นะ คีบจะเนียนๆอย่างนี้นะครับนี่คือปลาตัวเมียแต่ถ้าเกิดปลาตัวผู้นะลูบดูมันจะเป็นสักๆนะสักๆมือเหมือนลูกกระดาษทรายเหมือนลูกเม็ดสาคูอะไรประมาณนั้นแข็งๆก็ด้างกระด้างหน่อยนะครับ ถ้าเกิดชอบผู้ชมเกิดถ้าเกิดชอบกดไลค์กดไลค์คลิปนี้ให้หน่อยนะครับ แล้วก็ใครที่เข้ามาดูบ่อยๆแล้วยังไม่ได้กด sub นะผมรบกวนขอแรงผู้ชมซอยกันกด sub ให้หน่อยเด้อกด sub กดกระดิ่งน้ำเด้อ สำหรับช่องน้องใหม่ขวัญใจแม่ไม้นะครับช่องที่เน้นอะไรบ้านๆนะผมไม่มีอะไรแพงๆหรูหราให้ดูนะครับผมมีแต่อะไรที่มันประหยัด นะครับแล้วก็เข้าถึงได้ง่ายตามภาษาบ้านๆเหมือนผมนี่แหละนะจ๊ะ จะเกิดนะจ๊ะ <laughs> ขอโทษผมขอตัดคำว่านะจ๊ะออกแล้วกันผมไม่อยากไปเหมือนท่านนะ <laughs> เดี๋ยวจะแวะเวียนสับเปลี่ยนมาเรื่อยๆนะครับสำหรับซีรีส์บ่อบ้านๆปลาบ้านๆนะ สวัสดีเด้อเด้อจ้าเด้อ
บ๊ายบาย
bye bye แว่แว่แว่
<laughs>
แต่ละบ้านมีความพร้อมมีพื้นฐานที่ไม่เท่ากันครับการที่เราเลี้ยงปลาแพงๆกับการที่เราเลี้ยงปลาถูกๆไม่ใช่ตัวชี้วัดว่า จะมีความสุขมากหรือน้อยแค่เราเลือกสิ่งที่พอดีกับเราพอเหมาะกับโจทย์ที่เราตั้งไว้เราก็มีความสุขได้